ไฮในเมืองซากุระช่วงนี้น่าเบื่อชะมัดเลยนะโบนะ
บู
อ๋ออ้าวสวัสดีทุกคนนี่ Pukpik เองนะตอนนี้ Pukpik อยู่กับโบพอดีเลยเพราะฉะนั้นอัดคลิปเลยแล้วกันนะภาษาโบวันละคำโบ
บู
เอาละโบวันนี้จะเอาคำง่ายๆก่อนละกันนะ ครั้งที่แล้วใช่ไปแล้วใช่ไหมคราวนี้ลองพูดไม่ดิโบไม่นะพูดยังไง
โบ
แล้วไม่มีเงินนะโบ
โบ
อ๋อแบบนี้นี่เองแค่โบะนะแล้วฉันจะสมหวังกับลอล่าหรือเปล่า
โบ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 
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะหมายความว่ายังไงที่ยังไงชาตินี้ฉันก็ไม่สมหวังกับลอล่าเดี๋ยวฉันจะจัดการนายเดี๋ยวนี้แหละเจ้าหมาโง่ หยุดเดี๋ยวนี้นะอย่าวิ่งหนีไปไหนล่ะหยุดเดี๋ยวนี้
โบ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 
หยุดเดี๋ยวนี้
โบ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 
หยุดก่อนหยุดเดี๋ยวนี้ไม่ฉันจัดการเดี๋ยวนี้เลยนะ